ค่ะตอนนี้เรามาถึงที่ อะไรนะ
วังช้าง
วังช้างแลเพนียด
อยุธยา
เดี๋ยวพาน้องมาดูช้าง
มาดูช้างให้อาหารช้าง
แล้วก็มีขี่ช้างด้วยแต่ว่าคิดว่าไม่ขี่เพราะว่าสงสารน้องอ่ะมันร้อนมากเลยอ่ะแล้วพื้นน่าจะร้อนอ่ะ
คงไม่ได้ขี่เนาะ ก็ให้อาหารช้างอย่างเดียวเนอะแล้วเดี๋ยวไปเดิน
เดี๋ยวเรามาให้อาหารอย่างเดียว
อะไรนะบ้าน ขุนช้างเหรอเมื่อกี้ที่ป้าเขาว่า <laughs> ไม่เดิน ไม่เดิน เดี๋ยวซื้ออาหารก่อนนะครับคนเยอะ โอเคได้อาหารช้างแล้ว ตะกร้าละ50 บาทนะให้ ผู้ใครมาโชว์ดูหน่อย50 บาทนะให้อาหารช้างนะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ครับเดินไปเลย โอ้โหนี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะ
น้
นี่ตรงนี้
องเรียกแล้ว
นี่ตรงนี้ให้อาหารช้างตรงนี้
มาเต็มเลย มาเต็มเลย
นี่ช้างเต็มเลย
ตัวใหญ่ตัวเล็กโอ้โห โยกขวาพร้อมกันเลยอ่ะ
ช้างเต็มเลย กินไหมลุง
ไม่เสียอ่ะตัวนี้นะตัวนี้นะ
<laughs> หล่นแล้วว่า โอ้ยร้องเลยร้อง <laughs> เข้าไปข้างใน ไล่ไป ให้ สองอันสองอันอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็หมดแล้ว โอ้ยร้องร้อง เสียงดังเลยร้องดังเลย <laughs> ตัวนี้เรียกอ่ะ สองตะกร้าหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะ
ว้าวเป็นไงเป็นไงโอ้โหช้างร้องเสียงดังเลย ร้องว้าวว้าวเลย <laughs> เอาอีกไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วนะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
จะเดิ น
ตัวใหญ่มาก
เดินไปมัน
ตัวนั้นใหญ่สุดเลยอ่ะ
ตัวใหญ่สุดงวงยาวมากเลย
มันยาวมาก
โอ้โห ตัวไหนร้องเนี่ย
ตัวนั้นแหละตัวที่สามอ่ะ
ตัวคนที่คนนั่งอยู่อ่ะ
ที่ร้องเรียกอ่ะ ไม่ตัวนี้
ตัวที่สามมันร้อง
อ๋อตัวนี้
ร้องเรียกร้องเรียก
ป๊าป๊าไม่มีแต่เวทอ่ะ
ตกลง จะเดินเข้าไปไหม
ฮะ
มีวัดอะไรนะเมื่อกี้ป้าเขาว่า
แล้วแต่ร้อนนะไม่มีหมวกด้วย
แล้วก็จะเข้าไปตรงนี้จะเป็นวั
ทำนะ
ดมงคลบพิตรใช่ไหมมีพระองค์ใหญ่ เข้าไปดูไม่รู้เป็นยังไงเนาะ นี่จากว้าวให้อาหารช้างมา
จะบอกว่ามาก็มาอยุธยาบ่อยมากนะแต่ก็คือแบบว่าไปเที่ยวยังไม่หมดสักทีอ่ะคือวัดเยอะมาก
วัดเยอะมาก
สถานที่เยอะมากก็เพราะแบบเป็นเมืองเก่าอะเนาะ อืม ก็เลยจะมีสถานที่เยอะ เดินทางไหนนะสะพานไม้
ทางนี้อ่ะนี่แวะตรงนี้ก่อน
โอเค
เรือนขุนช้างเหรอ
มีหูช้าง
อันนี้
เคยดูป่ะน้องเคยดูป่ะ
ไม่เคยเข้าเลย
ไม่เคย
ไม่เคยมา
ไม่เคย ไม่เคยเลย
สระบัวใหญ่มาก
อืม
ช้างร้องเสียงดัง
อืม ช้างหิว ช้างกินเยอะมาก กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
เท่าไหร่ก็
ใช่เขากินเป็นตันนะช้าง
อืม กินเท่าไหร่ก็ไม่
นั่นคือถือว่าแบบ
น่าจะได้
น้อยมาก
สามกะละมังมั้ง
อืม
เขาเรียกว่าน้ำจิ้มมากเลยตะกร้าหนึ่ง
อืม
ก็ได้น้ำจิ้มมาก
เรียกว่าน้ำจิ้ม กรุณาถอดรองเท้า
เขาให้เดิน อันนี้เดินขึ้นไปดูได้ใช่ไหม เราเดินขึ้นไปดู เราเดินขึ้นไปดูกันแล้ววันที่ช้าง
ถอดรองเท้าก่อน นี่เรือนไทยนะดูเก่า
เดินเรือนไทย สมัยก่อน
น้ำ
ห้าม
น้ำเครื่องดื่ม
อาหารเครื่องและเครื่องดื่มเข้ามาข้างใน
ใช่
ห้าม
ป๊ามากับหนูดิ
ห้าม
มากับหนูไหม
โอเค
หาป้าเดิน
ไป เดี๋ยวคิดว่า
เนี่ยบ้านยายยงก็จะแบบ
นี่
ข้ามนะลูกโอเค
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับน้อง
โอ้โห
นี่คือแบบบ้านเรือนไทย
โอ้ โห
สมัยเก่า
สมัยโบราณสมัยเก่าก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้
เหมือนในหนังไหม
โอ้โหเหมือนเป๊ะ
นี่ห้องอะไรเหมือนห้อง
เราว่าเหมือนเป๊ะอะ
ทำอาหารเนาะ นี่จะเป็นห้องนี่ก็ทำไว้เป็นห้องพระ
เขาก็จะแบบ ห้องแขก
อันนี้ก็ทำไว้เหมือนเป็นห้องพระ
ใช่ก็จะเป็นปีกซ้ายปีกขวา
มืดมืดอ่ะ ทำไว้มืดมืดมัน โอ้โล่งๆนะ พื้นยังดีอยู่เลย ดูสีก็ทำใหม่ พื้นก็ทำใหม่ ทำเงาลื่น นี่ก็เหมือนแบบกระชาน นี่เหมือนชาน ออกมา นี่เหมือนเป็นหน้าบ้านตรงนี้
ไม่มีคนชื่ออะไรเลยใช่ไหม
นี่เป็นชานแบบหน้าบ้านอะไรอย่างนี้
อืม
ป๊าป๊า
เมื่อกี้เหมือนแบบหลังบ้านนะตอนเข้ามา
ลานกลางบ้านนะ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนห้องดูทีวีอย่างเงี้ยห้องรับแขก อืม
มีตรงนี้ห้องอะไรก่อน
นี่ห้องพระ
มีห้องพระเขาทำไว้เป็นห้องพระ
ห้องพระห้องพระ
ครัวเป็นบ้านเขาทำครัว
นี่ทำไว้เป็นห้องครัว
ไม่แต่เมื่อก่อนเขาทำ
ครัวข้างนอกครัวนอกบ้าน
ห้องอะไรอ่ะ ห้องอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ทำเหมือนห้องครัวมาให้ดูอะ
ห้องครัวอะไรนะ
ห้องครัว
มีทำไมมีเหรียญด้วยอ่ะ
โอ
เหรียญ้ในหลวง
เขามีจุดธูปด้วยเหรอ
อืม
ห้องไหว้พระเหรอ
ไม่ใช่ครับห้องครัวห้องครัว
ห้องครัว
ก็สมมุติว่าตรงนี้เป็นห้องครัว
มีหลายห้องมาก
ใช่มีหลายห้องเลย
มาลงทางนี้
มันจะหล่น
ไม่ได้พื้นเลยระวังด้วยน้ำนะ
ออกจากเรือนไม้มาคุ้มขุนแผน อ๋อนี่คุ้มขุนแผน
อันนี้เป็นอะไรตลาด
นี่วัดมงคลบพิตร พระศรีสรรเพชญ ปึ้งปึ้ง ดูเดินยังลีลาเลยเดิน <laughs> ขนาดเดินยังมีลีลา ดูดิดูดิทุกคน <laughs> มาบอกเร็วๆดีร้อนอ่ะ นี่เป็นโบสถ์พระมงคล บพิตร เปิด 7:30 ถึง 5 โมงเย็น
อ่ะเราทำพิธีปิดทองใช่
หยอดตรงนี้อ่ะหยอดตรงนี้หยอดตรงนี้
สาธุก่อนอ่ะเขาบอกว่า
นี่ เชิญร่วมทำบุญแผ่นทอง
ปิดทอง ตรงตรง ตรงตรงครับปุ๊บสาธุ
โอเคสาธุ
กันยา ปีหน้าเลย
ปีหน้า
ปีหน้ามาอีกันยาคุณป้าบอก
โอ้ ต้ององค์ใหญ่มากเหรอ
กำหนดค่ะ20 เดือน 20 เดือนเลยเหรอ
อืม องค์ใหญ่
หนูยังไม่เคยเห็น ก็ต้องซ่อมเนี่ยด้านข้าง ก็คือ ลอกทองเก่าออกหมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ทำใหม่หมดเลยใช่ไหมเขาบอกว่าคุณป้าบอกว่ากำหนด20
นี่กำลังทำอยู่
เดือนกันยา
อืม
ปีหน้าอันนี้เขาก็ลอกทองเก่าออกหมดเลยแล้วก็
อืม ที่ติดทองนะ อืม
ลาแล้ว
อันไหนตรงไหนที่ ต้องซ่อมก็คือต้องซ่อมเข้าไปใหม่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาปิดทองใหม่ทั้งองค์เดี๋ยวไว้ปีหน้าเนาะปลายปีแล้วเราค่อยมาดูกันใหม่
อืม อืมอืม
ก็คืออาจจะเป็นหลังช่วงวันเกิดน้องไปแล้ว
อืมโอเค
อันนี้เขาซ่อมโดยกรมศิลปากรนะคะ
อืม
ช่าง10 หมู่
อืม
ไม่ได้ช่างทั่วไปเลยนะ
ช่างสิบหมู่
ใช่ของกรมศิลป์
กรมศิลป์มาทำ จับมือจับแขนจับแขน อืมช่วยผูก
จับไม่เป็น
จับแขน โอเค สาธุ
เขาบอกว่านี่ตั้งนะโม 4.5 เมตร รวมทั้งองค์และแท่น 16 ใช่
อ๋อ วันนี้ขนาด มาพระพุทธ พระมงคล
16.75 เมตร
โอ้โห 9.55 เมตร หน้าตักกว้างเหรอ โอ้โห
ซ่อมสร้างใหม่แล้วเสร็จปี 2500
อืม
ตอนนี้ 2567 ค่ะ
500เลย
สร้างมาแล้ว 67 ปี แล้วก็อันนี้เพิ่งสร้าง
เพิ่งสร้าง
บูรณะใหม่
เพิ่งซ่อมใหม่
บูรณะ
เข้ามา
อืม
บูรณะ เพิ่งบูรณะ บูรณะ
เดิม
อ๋อนี่องค์ดั้งเดิม โอ้ ว้าว อ๋อสำริด สมัยอยุธยาตอนต้น
ใช่เมื่อก่อนเป็นสำริด
อืมเป็นเนื้อสำริด
เป็นสำริดแล้วตอนหลังก็มา
อืมนี่ไงแล้วเป็นทองแบบนี้
ใช่
อันนี้ก็มาบูรณะ
ใช่เพราะว่า
ทำใหม่
บูรณะไปตั้ง
โอ้น้ำท่วมเคยน้ำท่วมด้วยเหรอปี 54
เคยน้ำ ตุลาอุทกภัย
อืม อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงบูรณะวิหารแล้วก็มาเป็นอันนี้อ่ะดูดิ
บูรณะ ใช่
อ๋อดูใหม่สวยขึ้นเลยนะ โอเคครับ ถ้าเราไหว้พระมงคลบพิตรออกมาแล้วก็จะมาวนดู เขาเรียกว่าโบราณสถาน
เอาไหมน้ำตาลสดป้า
มีเหรอเอา
เอามาแก้วหนึ่งคุณป้า
น้ำตาลสดครับ
ป้าเทน้ำออกก่อนได้ไหม น้ำแข็งละลายเอาออกก่อน แล้วมันจืด เอาเหรอ
กำลังต้องการความสดชื่น เอาสองแก้วไป
สองแก้วเหรอ เอามาสองแก้ว
สองแก้ว กำลังต้องการความสดชื่นครับตอนนี้
ลูกเอาชื่นใจ
ชื่นใจจริง ป้ามาขายทุกวันเหรอ
ป้าขายมา60
เหรอครับอยู่ตรงนี้เหรอ
คุณป้ามีถุงให้ใส่ไหม
อยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ขาย60
ได้ละติดตังค์เนี่ยไม่มีหลอดไม่มีถุงอ่ะ
มาเดี๋ยวหนูใส่ให้
ไม่มีหลอดไม่มีถุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่มา
ชิมกินเลยครับ
อันนึงน้องจะได้ถือป้าจะได้ถือง่าย
เป็นไงครับ
คุณป้าขออีกสักอันนึงขอบคุณค่ะ มา ทางนี้ครับไปทางไหนทางนี้ค่ะนี่
เนี่ย
มา
สดชื่น
สดชื่นไหม
ใครมาวัด
ร้อนๆเพราะอากาศร้อน
ก็มาซื้อน้ำป้านะครับ <laughs> ป้าขายมา60 ปีแล้วนะครับ
จ้า60 กว่าจ้ะ
ป้าบอกป้าขายแต่ยังไม่มีใส่หลอดใส่ถุง
เหรอ
ไม่ได้ใส่หลอดมีแก้วเลย
เป็นถุงใช่ไหมเมื่อก่อน
ขายตั้งแต่เป็นถุงอะ
นี่เมื่อก่อนกินก็จะเป็นผงถูกๆไม่ผงผูกหูอ่ะ
ผูก
โอเค
อันนี้ค่าเข้าอุทยานประวัติศาสตร์ คนละ10 บาทราคาคนไทย
คนไทย โอเคครับ
ส่วนน้องฟรีค่ะ
เด็กฟรีนะ
ฟรีแบบไป
มา
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
กันครับ โอ้โห
น้องฟังเร็ว อ๋อน้องฟังให้ป้าไหม
นี่ครับมาโบราณสถานครั้งแรกครับ
ลองเถอะ
ป้าไม่เอาล่มเหรอ
คุณกุคุง
ไม่เอาล่มเหรอ
<laughs> ไม่เอา
อันนี้เขาเรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์นครศรีอยุธยา นี่น้องเอา โอ้สวยนี่ นี่อ่ะ
เขาไม่อนุญาตให้ขึ้นไปเดินข้างบน
ใช่เขาไม่ให้ไปแล้ว
อะไรนะตรงนี้ วัด
วัดพระศรีสรรเพชญ์
ศรีสันเพชร
รูปแบบสันนิษฐานว่าเดิมอะ
รูปวาด ว่าจะเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่
เป็นแบบนี้ นี่คือเขาโครงปัจจุบันนะครับ
ใช่
วันนี้ก็คือนะ ว่ารูปน่าจะมาประมาณนี้
ใช่ อันนี้ เดินต่อ
โอเคครับไปเดินต่อครับ เข้าข้างในนะ
ได้เข้าห้องน้ำร่มแล้วเนี่ย
เมื่อกี้พั
น้องอย่าลากลูกเดี๋ยวร่มเขาพังครับ
กนั่งร้อน
หลบแดดหลังปราสาทนี่
อันนี้เอ้ยแดดร่มมาแล้วโอเค
น้องแดดร่มแล้วไม่ต้องกางนะครับ
แดดร่มแล้วแดดร่มแล้ว
แดดร่มแล้วครับ ว้าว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 
แหวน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 
นี่เป็นหิน เหมือนหินอิฐมอนเหรอเขาเรียกว่าอะไรอิฐมอนอิฐแดงนะแต่ว่าเป็นก้อนหนาเนี่ย
อืมใช่ อือฮึ ใช่ เนี่ยอันนี้อันเดิมก็จะมีพระพุทธรูป แต่ไม่เหลือละ
หาย
ใช่
ไม่รู้ไปไหนละ
เนี่ยเดินขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ
ด้วยความเก่าแล้วมีสงครามในช่วงนั้น
อืม
ใช่ไหม
ก็ใช่
พระเพอก็เลยพระพุทธรูปก็
นู่น มีนกแอบอยู่ตรงช่องนั้น
<laughs> นั่นดิตรงนั้นเห็นไหมทุกคน
ไหนอะ อะไรนะ
นกเกาะอยู่ตรงนั้น
ไหน ไหนอะ
เนี่ย
นั่นไง
เห็นไหม
เห็น
ร้องยังไง ร้องไงนกอันเนี้ย
กุ๊กกู
ไม่ใช่
<laughs>
นี่มันนกพิราบไม่ใช่นกเขาคุกโค มาคุงไม่เล่น
มาแล้วดูดิเล่นปั่น <laughs> ปั่นล่มเป็นลูกข่าง <laughs> ดูคุงดิ
สนุกเด็กสน
ไปโน่นแล้วมันุ
ก
ที่นี่มัน กว้างไงตอนนี้ไม่มีคน โซนนี้ไม่มีคนเลย มันกว้าง น้องก็ชอบเลยวิ่งดูดิ
ไม่
คุงชอบเลย
ได้จะฟังอะไรม้าจะสอนอะไรไม่เอาอะ นี่แหละ สนุกอะ ดู จะใส่เสื้อลายช้างเนี่ยนะมาอยุธยา ขอเลือกใส่เสื้อลายช้าง อุ้ยน้องกระรอก กระรอก
ไหน อ๋ออยู่ข้างบนบนต้นไม้
ระวังล้ม
อุ้ยไปแล้ว
นี่เจอแล้ว
นะวิ่งจังหวะ
เด็กหน้าแดงหมดนะ ค่ะเดี๋ยวเราวนรอบนี้เนาะแล้วเราก็กลับ
แล้วออกแล้ว กลับบ้าน
บ้านกลับกรุงเทพตอนนี้กี่โมงอะคะ เดี๋ยวมาดูรายการ
16 4 โมง
4 โมงละโอ้โหพอดีเลยรถติด
4 โมงแล้วครับ
5 โมงเย็น ไปถึงบ้านทุ่ม
เดี๋ยวเราจะทำการกลับแล้วครับ
กลับแล้ววันนี้ก็ one day trip อยุธยา1 วันก่อนเปิดเทอมของน้องคุงก็ หมดแล้ว วันนี้เป็นไงบ้างครับ
สนุก
สนุก
สนุกชอบที่ไหนชอบตรงไหน
โบราณสถานชอบไหม
ชอบมากๆชอบ
ให้อาหารช้างชอบไหม ร้านเคฟชอบไหม
ชอบ
พิซซ่าชอบทุกอย่าง
ชอบ ทุกอย่างเลย
แล้ววันนี้เราก็ขอตัวลากลับบ้านก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบูบู
น้อง
อย่าลืมอะไรครับ
ขออะไรฝากอะไร
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดกริ่งกิ้งกิ้งอะไรกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
เร็วมาก
มันรัว
เร็วมา
<laughs> รัวมากโอเค
ก บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
หนึ่งสอง โอเค เรียบร้อย ก็ได้ของเล่น
อันนี้ของเล่นโบราณ
ของเล่นโบราณอะไร
จักรจัน
จักรจั่นอีกอันหนึ่งอะไรครับ
จักรจันอันนี้ปองแปงอ่ะ
ป๋องแปง
ต้องแปลง
ป๋องแปง
ลองแกะดู ลองแกะดู
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบไหม ชอบ
อันไหนลองหมุนจักรจันดูดิมันเสียงมันเป็นไงบ้าง หมุนไม่เป็นนะคุณยายขำเลย
หมุน หมุนนั่นแก๊ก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  หมุนเวลเวลเวลเลย
หมุนเลย
มือไม่ต้องไปลงมือ
เออ
มืออยู่เฉยๆเห็นไหมคุณยายบอกมือ
เราต้องเก่งข้อมือไง
หมุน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 ได้กลมๆ
นี่อ่ะดูนะ
เออนั่นแหละโอเค ไป
ไปเรียบร้อย
ต้องไปซ้อมก่อนอันเนี้ย
อันนี้ไปซ้อมก่อนปะ
ซ้อมแล้ว
ต้องไปซ้อมก่อนนะ
ของแปงไม่ต้องซ้อม
กลับบ้าน